สวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับเรื่องราว XRP ที่น่าสนใจนะครับ ก่อนอื่นก็เรื่องราคา XRP ที่หลายคนคงจะน่าจะทำใจกันได้แล้ว หลังจากราคาร่วงลงมาปรับฐานอยู่แถวๆ 2.8 ดอลลาร์หลายวันแล้วนะครับ ก็น่าจะพอเริ่มจะชินกันกับราคาใหม่บ้างหรือยังนะครับ วันนี้ราคาก็กระเตื้องขึ้นมาได้อีกหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้กลับที่ 3 ดอลลาร์เนี่ยก็คงจะต้องลุ้นกันเหนื่อยหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีใครซื้อเพิ่มได้บ้างหรือเปล่าในช่วงที่ราคาร่วงลงไปก็มาเล่ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้ซื้อ XRP เพิ่มแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ยังไม่คิดที่จะซื้อด้วยเพราะว่าก็ตั้งซื้อไว้ที่ประมาณ 80 ต้นๆนะครับ ก็เห็นมีคนบอกว่าแนวรับถัดไปเนี่ยจะเป็นอยู่ที่ 2.6 ดอลลาร์นะครับ ถ้าร่วงต่ำกว่า 2.6 ดอลลาร์ก็จะเป็นแนวรับที่ 2.3 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าส่วนตัวก็คิดว่าไม่น่าจะปรับลงไปอีกนะครับ ก็หวังว่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวข้องกับ XRP กับ SWIFT แล้วก็ BIS นะครับ BIS ก็ย่อมาจาก Bank of International Settlements งั้นให้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะแจ้งเรื่องไอ้ Clarity Act หรือว่าพระราชบัญญัติ Clarity ที่เกี่ยวข้องกับคริปโต ก็ตัวว่าตัวไหนเนี่ยจะเป็น Security หรือว่าหลักทรัพย์นะครับ หรือว่าคริปโตตัวไหนจะเป็น Commodity ที่ทาง CFTC จะเป็นคนดูแลนะครับ โดยตอนนี้ทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับของอเมริกาสภาล่างก็ได้ส่งร่างพระราชบัญญัติ Clarity อย่างเป็นทางการไปยังวุฒิสภานะครับ เมื่อวันพฤหัสที่แล้วก็ส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเนื่องจากว่าทางวุฒิสภาเนี่ยเขาเตรียมพิจารณาร่างกฎหมายนี้ควบคู่ไปกับร่างกฎหมาย CBDC ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะทำให้คริปโตเนี่ยมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับหน่วยงานที่จะเข้ามาดูแลไอ้คริปโตนะครับ ซึ่งก็จะทำให้การซื้อขายคริปโตนั้นทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายที่จะตามออกมาจากทาง CFTC หรือว่าทาง SEC นะครับ ตอนนี้ก็คงจะต้องรอลุ้นทางวุฒิสภาให้จัดการอนุมัติ แล้วก็ให้ทางประธานาธิบดีทรัมป์เขาเซ็นรับรองอย่างเดียว ต่อจากเรื่องของ Clarity Act ก็มาเรื่องของ DID นะครับ เรื่องนี้เป็นดังมากอยู่ DID หรือว่า Digital ID นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยดูในวิดีโอก่อนๆเนี่ยคงจะพอนึกออกนะครับว่าหลายคนเขาไม่ได้อยากจะได้ไอ้ DID เนี่ยคือการลงทะเบียนตัวคุณลงในบล็อกเชนของทางการนะครับ คือคุณจะมีตัวตนในบล็อกเชนซึ่งมันจะเป็นการที่ทำให้ทางการเนี่ยสามารถจะจัดการอะไรเกี่ยวกับคุณได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะแทรกแซงได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะให้สิทธิประโยชน์กับคุณในด้านต่างๆ ผ่านทางตัวตนทางบล็อกเชนเนี่ยได้ง่ายขึ้น สามารถที่จะตรวจสอบด้านต่างๆ แม้แต่ธุรกรรมของคุณบนบล็อกเชนนะครับ เขาก็ตรวจสอบทางราชการก็ตรวจสอบได้ พูดง่ายๆว่าตรวจสอบได้ แล้วก็ที่สำคัญคือควบคุมธุรกรรมโอนเงินจากรัฐไปหาคุณได้ หรือว่าธุรกรรมของคุณเนี่ยไปยังคนอื่นได้เหมือนกัน ก็สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทางราชการเขาอยากจะได้นะครับ เพราะว่ามันเหมือนกับสามารถที่จะติดตามบัตรประชาชนของคุณ แล้วก็ธุรกรรมของคุณได้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ฟังก์ชันตรงนี้ของทาง XRP Ledger นะครับก็มีนะครับ ซึ่งก็เรียกว่า Decentralized Identifiers นะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ XRP Ledger เลยนะครับตัวนี้ อันเนี้ยพูดถึงกรณีที่ใช้งานอยู่บนกระดานหรือว่าทาง Exchange ต่างๆ ก็จะคล้ายกับ KYC เวลาคุณสมัครใช้งานครั้งแรกก็จะต้องมีการลงทะเบียนตัวตนของคุณแบบนั้นนะครับ คือทาง XRP Ledger เนี่ยก็มีฟังก์ชันนี้ให้เลิกเปิดใช้ได้นะครับ ซึ่งก็ต้องเลือกตั้งแต่แรกนะครับ แต่ผมก็บอกได้นะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้อยากจะให้รัฐเขานำ DID มาใช้อย่างแน่นอนครับ อย่างตอนนี้ประเทศอังกฤษเองก็มีการเรียกร้อง แล้วก็มีคำร้องเพื่อหยุดยั้งการนำระบบระบุตัวตนดิจิทัลหรือว่า DID เนี่ยแหละมาใช้ในสหราชอาณาจักรแล้วนะครับ ซึ่งมียอดผู้ลงนามคัดค้านเกิน 1 ล้านรายแล้วครับ ตอนนี้ก็เพิ่มเกินกว่า 1.5 ล้านรายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คนไม่ชอบกันเยอะมากนะครับ ส่วนเรื่องของ SWIFT นะครับที่หลายคนถามว่าไอ้ SWIFT เนี่ยจะใช้ XRP หรือเปล่านะครับ เพราะอย่างที่เคยพูดไปหลายทีแล้วว่าทาง brad garlinghouse CEO ของ Ripple เองก็ยังบอกว่า XRP Ledger เนี่ยจะแย่งลูกค้าจากทาง SWIFT ด้วยซ้ำนะครับ ไม่ใช่ว่าทาง SWIFT เนี่ยจะเอา XRP Ledger เนี่ยมาใช้แบบนั้นนะครับ ลักษณะแข่งขันกันมากกว่า ซึ่งจะยังไงคงต้องมาตามดูกันกลางเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วก็จะมีการเริ่มใช้ระบบ ISO 20022 นะครับมาแทนที่ SWIFT เนี่ยสำหรับการทำ cross border payment แทนระบบ SWIFT เดิม ก็ทาง SWIFT เดิมเนี่ยก็จะเลือกใช้บล็อกเชนอันไหนมาแทนยังไงก็คงจะต้องมาตามดูกันนะครับ เพราะว่าไอ้บล็อกเชนระบบที่จะมาใช้แทน SWIFT หรือว่า ISO 20022 เนี่ยจะมีทั้งการ messaging แล้วก็ settlement ได้บนบล็อกเชน ซึ่งจริงๆแล้ว XRP Ledger เนี่ยสามารถทำได้นะครับ แต่ SWIFT เดิมเนี่ยจะมีเฉพาะระบบ messaging เพียงอย่างเดียว หรือว่าส่งข้อความแจ้งการชำระเงินอย่างเดียวนะครับ แต่ข่าวคือว่า SWIFT เนี่ยอาจจะใช้ระบบส่งข้อความหรือว่า messaging บนบล็อกเชน Ethereum Layer 2 Linea นะครับ ซึ่งจะครอบคลุมเครือข่ายการชำระเงินระหว่างประเทศที่ครอบคลุมสถาบันทางการเงินมากกว่า 11,500 แห่งทั่วโลกนะครับ โดยข่าวว่าทาง SWIFT เนี่ยกำลังทดลองย้ายระบบส่งข้อความไปทำงานบนบล็อกเชนผ่าน Ethereum Layer 2 ที่ชื่อว่า Linea นะครับ โดยมีธนาคารชั้นนำอย่าง BNP Paribas แล้วก็ BNY นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจริงๆ ธนาคาร BNY ก็เป็น Ripple Partner นะครับ ส่วน BNP Paribas เนี่ยก็ใช้บริการของ Metaco ซึ่ง Metaco ก็เป็นของ Ripple นะครับ ที่ Ripple เข้าไปซื้อกิจการด้วยนะครับ ว่ากันว่าเหตุผลที่ SWIFT เนี่ยเลือกใช้ Linea ก็เพราะว่าเครือข่ายนี้ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวผ่านการใช้ Advanced Cryptographic Proofs นะครับ ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับธนาคารที่ต้องหาสมดุลระหว่างการนำนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ กับการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ด้านกำกับดูแลอย่างเคร่งครัดนะครับ ข่าวนี้ก็ยังไม่ได้แปลว่า SWIFT เนี่ยจะเลือกใช้ Linea หรือว่าจะเลือกใช้เครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งอย่างเดียว ISO 20022 เนี่ยจะเลือกใช้เครือข่ายใดบ้าง ส่วนเรื่องของ BIS นะครับ BIS ก็ Bank of International Settlements หรือที่เรียกว่า Bank of All Banks นะครับที่เขาเรียกกันก็เป็นแม่ของธนาคารทุกธนาคารทั่วโลกอีกทีหนึ่ง เพราะว่าธนาคารที่ทำหน้าที่ชำระบัญชีหรือเรียกว่า Settlements นะครับสำหรับSWIFT เองก็ไม่มีการ Settlement ในระบบของ SWIFT ซึ่งตรงนี้แตกต่างจาก XRP Ledger ซึ่งมีการ Settlement ได้ โดยอย่างเช่นการทำ on demand liquidity นะครับสำหรับการ Settlement ในตัว XRP Ledger ได้ด้วย คือจริงๆ แล้วที่อยากบอกก็คือทาง BIS เนี่ยมีความร่วมมือกับ Ripple แล้วก็มีข่าวกันมาตลอดนะครับ เอาอย่างข่าวล่าสุดเลยก็ BIS เนี่ยโพสต์เกี่ยวกับสัปดาห์ DC FinTech ซึ่งก็มี Ripple เข้าร่วมด้วยนะครับ โดยเป็น Platinum Member นะครับ นอกจากนั้นก็มีหลายบริษัทอย่างเช่น Bitstamp Citi Chainlink Ondo Finance เนี่ยที่มีความร่วมมือกับทาง Ripple อยู่ด้วยอยู่ในรายชื่อที่เข้าร่วมครั้งนี้นะครับ ประวัติก็คือทาง Ripple เนี่ยเข้าร่วมคณะทำงานเฉพาะกิจด้านการชำระเงินข้ามพรมแดนของ BIS มานานแล้ว ในฐานะส่วนหนึ่งของคณะทำงานด้านการทำงานร่วมกัน แล้วก็การขยายการชำระเงินข้ามพรมแดน Ripple ได้ทำงานร่วมกับองค์กรอื่นๆ อย่างเช่น Mastercard แล้วก็ SWIFT เพื่อบรรลุเป้าหมายของ BIS ในการยกระดับการชำระเงินข้ามพรมแดน แล้วก็บรรลุเป้าหมายเชิงปริมาณสำหรับการชำระเงินข้ามพรมแดนที่รองรับโดยกลุ่มประเทศ G20 นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ สำหรับข่าวอื่นๆ ก็มีเรื่อง RLUSD Stablecoin ของ Ripple เนี่ยได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการบน Bybit Spot นะครับ แล้วก็มีข่าวที่มีการมิ้นเหรียญ RLUSD ออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ตอนนี้ RLUSD เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 9 by Coin แล้วนะครับ โดยมี Market Cap อยู่ที่ประมาณ 790 ล้านดอลลาร์นะครับ ส่วน USDT เหรียญอันดับ 1 by Market Cap ของ Stablecoin ก็อยู่ที่ประมาณ 170,000 ล้านดอลลาร์ ส่วน USDC เหรียญของ Circle อันดับ 2 ก็อยู่ที่ประมาณ 73,700 ล้านดอลลาร์ตามลำดับนะครับ ข่าวสุดท้ายที่ผมได้พูดไปในไลฟ์แล้ว แต่ว่าผมไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะครับ อันนี้ไปประเมินความเสี่ยงกันเอาเองนะครับ คือเหรียญที่ชื่อว่า FLARE บน Flare Network นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยได้เปิดตัว FXRP ซึ่งเป็นการนำ XRP เข้าสู่วงการ DeFi ครั้งแรกของโลก ซึ่งเหรียญ FXRP เป็นเหรียญโทเค็นสกุลใหม่ที่อนุญาตให้มีการสร้าง XRP ขึ้นมาบนเครือข่ายเพื่อใช้เป็นสินทรัพย์ ค้ำประกันโปรโตคอล DeFi ได้นะครับ หลายคนก็ตื่นเต้นกับเหรียญ FXRP นะครับทำให้ราคาเหรียญ Flare เนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ก็สุดท้ายก็ร่วงลงมาผมก็เลยบอกว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงโดยเฉพาะเหรียญที่ใช้ชื่อของ XRP มาหากินอย่างเหรียญ MXRP เองก็ตามนะครับ ที่ให้ดอกเบี้ยฝากก็ตามครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน ใครอยากจะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันก็เชิญได้เลยนะครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ผมลาไปก่อน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ